สวัสดีชาวราศีกันย์และผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ทุกท่านครับอันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีกันย์กันว่าตั้งแต่ดาวเกตุหรือดาวพระเกตุเนี่ยมีการยกย้ายนะครับจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะครับก่อนอื่นนะครับรบกวนนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องของหมอเหลี่ยมหน่อยนะครับก็คือ ช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับคำทำนายต่างๆข้อควรระวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพื่อที่จะได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็รบกวนฝากกด Subscribe ให้ช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หมอเหลี่ยมนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าชาวราศีกันย์นั้นนะครับจะได้รับผลกระทบจากการที่ ดาวเกตุหรือดาวพระเกตุเนี่ยยกย้ายนะครับอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกงี้ครับว่าดาวเกตุนะครับจะย้ายนะครับออกจากราศีกรกฎเนี่ยเข้าสู่ราศีมิถุน ในวันที่ 9 กันยายนนะครับและจะอยู่ในราศี มิถุนเนี่ยไปจนกระทั่งถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งการย้ายครั้งนี้นะครับตำแหน่งดาวเนี่ยได้ตำแหน่งดาวที่ดีมากเลยนะครับเรียกว่าตำแหน่งดาวมหาอุดนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบที่ดีให้คุณต่อดวงชะตานะครับ มหาอุดเนี่ยมันแปลว่าสูงส่งนะครับแปลว่าวาสนาต่างๆวาสนาดีบุญบารมีนะครับสิ่งกุศลกรรมดีอันดีที่สะสมกันมานะครับตั้งแต่อดีตชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นผลของตำแหน่งดาวเนี้ยมันจะตำแหน่งดาว ของ ดาวพระเกตุเนี่ยจะให้คุณต่อดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรนะครับสำหรับชาวราศีกันนะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่า จะส่งผลกระทบต่อเรื่องอะไรต้องบอกงี้ครับว่าดาวพระเกตุนะครับได้มีการยกย้ายนะครับจาก เรือนลาภะเข้าสู่กัมมะนะครับเรือนลาภะเข้าสู่กัมมะนั่นหมายความว่าจะส่งผลกระทบเรื่องงานครับ ของชาวราศีกันนะครับ เรื่องงานเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าทิศทางในการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับใครนะครับมีเกณฑ์เขาเรียกว่าการงานนะครับที่ทำอยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับเลื่อนโปรโมทต่างๆนะครับโปรโมทหรือว่าได้รับเลื่อนได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานสมัครงานต่างๆนะครับจะได้รับข่าวดีนะครับสิ่งที่เป็นมงคลนะครับงานที่ทำอยู่ก่อเกิดผล นะครับเขาเรียกว่าก่อเกิดผลละกันนะครับทำอะไรมาก็แล้วแต่นะครับจะก่อเกิดผลนะครับ สิ่งแล้วก็งานที่ทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสร้างคุณประโยชน์ สร้างสิ่งดีๆนะครับ ให้กับตัวเองนะครับนำพาให้ตัวเองโดดเด่นนะครับ งานที่ทำอยู่เรียกว่าจะเจิดจรัสเป็นสตาร์นะครับมีคนให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของงานนะครับ ใครที่ทำค้าขายนะครับ จะเขาเรียกว่าทำค้าขายหรือว่าเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับ จะเป็นที่ยอมรับกับลูกค้านะครับ มีลูกค้าติดกลับมาซื้อซ้ำนะครับ กลับมาซื้อซ้ำลูกค้าเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าได้แฟนคลับของสินค้าได้แฟนคลับของธุรกิจเรามา ลูกค้าเก่ากลับมาใช้เรียกใช้ใหม่ นะครับเขาเรียกว่าดวงการงานค่อนข้างเปิดนะครับ แล้วก็ เป็นในช่วงของการรับเขาเรียกว่ารับทรัพย์รับผลดีนะครับ ในเรื่องของงานนะครับ ใครที่ลุ้นเรื่องของสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะมีเกณฑ์ได้นะครับสำหรับชาวราศีกันนะต้องบอกงี้ครับเรียกว่าโดดเด่นเหลือเกินนะครับโดดเด่นเหลือเกินนะครับ คราวนี้มาดูนะครับก็ ชาวราศีกันนะครับบอกว่าโดดเด่นเรื่องงานเนาะเรื่องงานนะครับ เรื่องของแล้วก็อันดับ2ก็คือเรื่องของวาสนานะครับ ชาวราศีกันจะมีบุญวาสนาเหมือนกันนะครับ ส่งนะครับ คราวนี้ก็อยู่ที่ตัวเองนะครับ การงานจะดีได้ไม่ดีได้อยู่ที่ตัวเองนะเราต้องทำตัวให้เขาเรียกว่า shining นะครับ คือ แสงสว่างเป็นส่องสว่างสปอตไลท์ต้องส่องที่เรานะครับ มันมี1ก็คือเราทำเอง2ก็คือบุญวาสนาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันนะครับ ถ้าอยากโดดเด่นเรื่องงานนะครับ ก็มูครับ ลองไปมูดูนะครับ ขอเรื่องงานเนี่ยการที่ขอในช่วงนี้จะสำลิดผลง่ายนะครับ ก็คือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเนี่ยแหละครับ เรื่องงานนะครับ เรื่องให้เจริญก้าวหน้าต่างๆนะครับ จะได้ผลดีนะครับเรียกว่าการมูจะช่วย2คือการทำตัวเองนะครับ การสร้างความกระตือรือร้น ความสร้างความ เก่งความพร้อมของตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ มันจะทำให้งานที่เราทำเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเราเองเนี่ยโดดเด่นนะครับ อันนี้คือชาวราศีกันเนาะ นะครับ คราวนี้สิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีกันนะครับ ก็คือ การไม่ทำอะไรเลยนะครับ ราศีกันจะใครที่รู้สึกว่างานตัวเองไม่โดดเด่น เมื่อไหร่ก็ไม่ได้ปรับไม่เข้าตานายสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแบบ ทำดีไม่ได้ดีอะไรแบบนี้นะก็ลองให้ตรวจสอบตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเราทำอะไรให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะได้รับไหมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลักๆแล้วของราศีกันนอกจากมูแล้วก็คือการพึ่งพาตัวเองนะครับ ใครไม่ชอบมูก็ต้องพึ่งพาตัวเองแล้วก็ทำงานให้หนักแล้วก็ผลลัพธ์จะดีนะครับต้องบอกอย่างนี้ผลลัพธ์จะดีมากนะครับ ในเรื่องของโชคลาภนะครับถามว่ามีไหมนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับโชคลาภก็จะวนอยู่กับเลขเดิมๆเลขนำโชคก็จะเป็นเลขเดิมๆที่เรา ติดตามมานะครับ เลขประจำตัวเรานะครับที่เป็นเลขนำโชคของเราเองนะครับอันนี้ชาวราศีกันนะครับก็ใช้เลขในกลุ่มนี้ได้นะครับก็ มีโชคลาภประมาณนี้นะครับโชคลาภที่เกิดจากการงานนะครับ ใครที่ทำงานประจำก็จะเป็นพวกเลขประจำตัวพนักงานนะครับบัตรประชาชนเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับชาวราศีกันนะมีโชคลาภระดับหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ก็พอเขาเรียกว่าพอเป็น ค่ากาแฟค่าน้ำอะไรได้นะครับสำหรับชาวราศีกันนะก็มีโชคลาภบ้างนะครับก็มาจากการงานจาก ตัวตนตัวเองนะครับบัตรต่างๆนะครับนี้ก็ มีโชคนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับ เช่นเดิมครับเช่นเดิมก็คือ รวมถึงเรื่องของความรักนะความรักกับ บอกว่าคนถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็น คนที่คบอยู่หรือคนที่กำลังดูใจอยู่อันเนี้ยจะโอเคหมายความว่า มันจะไปในทิศทางที่ดีมีความสัมพันธ์ที่กระเตื้องขึ้นนะครับหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆช่วงนี้ก็คือไม่ทะเลาะกันไม่อะไรนะครับรักใคร่กลมเกลียวสวีทหวานแหววนะครับโรแมนติกนะครับแบบคนมีคู่นะหรือคนที่คบอยู่นะครับคนนี้มีเกณฑ์ที่จะใช่ เป็นคนที่ใช่หรือว่าเป็นคนที่อยู่กับเราต่อไปนะครับสำหรับเรื่องความรักนะสำหรับราศีกันนะครับคราวนี้มาดูครับเรื่องของข้อควรระวังนะครับข้อควรระวัง ก็เตือนมาทุกราศีนะครับเวลาดาวเกตเนาะดาวเกตลงเรื่องอะไรเรื่องการงานเราบอกว่าเอ้ยโอเคราศีกันเรื่องการงานโอเคโดดเด่นนะครับ มีเขาเรียกว่า มีโอกาสเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคราวนี้ ดาวเกตนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นดาวเสริมเพิ่มเติมเนาะ คราวนี้ก็อยู่ที่ เราทำตัวเองนะครับก็คือ ถ้าบอกว่างานดีถ้าเราอยากได้งานดีบุญวาสนาดีมหาอุดนะครับกรรมเก่าดีนะครับ นอกนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแล้วนะครับเราต้องทำตัวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะเขาจะคุ้มครองคนดีช่วยเหลือคนดีนะเพราะฉะนั้นเราอย่าทำเรื่องเดือดร้อนคนอื่นนะครับ อย่าเดือดร้อนตัวเองและคนอื่นอย่าเอาเปรียบเราเอารัดเอาเปรียบผิดศีลผิดศีลนี่ห้ามเลยนะครับอันนี้ชาวราศีกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาที่บอกว่าเป็นข้อดีต่างๆเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับท่านนะครับทำตัวให้ดีแล้วเว้นความชั่วไม่ผิดศีลนะครับแค่นี้พอนะครับรับรองว่าการงานของท่านเนี่ยจะทะลุปุโป่ง การธุรกิจค้าขายนะครับเจริญก้าวหน้าปังๆยอดขายเฮงๆแน่นอนนะครับเพราะว่าโดดเด่นระดับหนึ่งเลยสำหรับชาวราศีกันเขาเรียกว่าติด top 5 ใน 12 ราศีเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีกันนะหลังจากที่ดาวเกตย้ายตั้งแต่วันที่3กันยายน9กันยายนจนถึงวันที่4พฤศจิกายนนะครับ ก็ยินดีกับชาวราศีกันด้วยนะครับโดดเด่นเรื่องงานนะครับเรื่องของ งานนะครับ